เคียบอืม เคียบวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
ครับซักผ้าตากผ้า
ซักผ้าตากผ้า โอ้โห มันตึงขนาดนั้นเลยหรือวันนี้พี่น้องจ๋าวันนี้หนุ่มๆอยู่ด้วยเนาะก็ จะไม่ได้ทำบ้านนะจ๊ะหมายถึงว่าไม่ได้ทำความสะอาดบ้านวันนี้ก็แค่จะซักผ้าเนาะจ๊ะเดี๋ยวเรา ไปทำวันหลังก็ได้เพราะว่า วันนี้จะพาแมทธิวไปหาหมอ แล้วก็จะพาแมทธิวไปแข่งฟุตบอลด้วย
อืม
ก็เลย จะให้อเล็กซักให้ให้แมทธิวแยกผ้าให้ต้องช่วยกันนะครับ
แยกผ้าซักผ้าตากผ้า
ใช่ อืมนั่นแหละ
ทำเลย
ทำเลย นั่งลงได้ไหมครับ
นั่งได้
อืม
อู้ โอ้ยเยยเยยเยย
อืม
ปุ๊บ อันนี้ต้องปิดก่อน
แมทธิวซักผ้าเป็นไหม
ซักผ้าได้ครับ
ซักผ้าได้เหรอรีดผ้าได้เปล่า
ได้
เดี๋ยวได้ด้วยเหรอรีดผ้า
ได้
ได้เนาะเพราะว่าแม่เคยแม่เคยสอนดูเนาะ
ครับแม่สอนดี
แม่สอนทุกแม่สอนทุกอย่างไหมบอกทุกคนหน่อย
สอนทุกอย่างครับ
สอนทุกอย่างครับ
ครับ
แมทธิวจำอันไหนได้บ้างอะ
ตากผ้าตากผ้า
<laughs> จำตากผ้ากับซักผ้าได้เหรอเหรอก็ยังดียังจำได้ อืม
อันนี้เป็นสีดำบอกดู
ใส่ได้สีดำสีอะไรก็ซักด้วยกันได้ครับมันไม่สีตกหรอกค่ะ
มีสีดำด้วย
วันนี้แข่งบอลคิดว่าจะชนะไหมครับ
ไม่
อ้าว ทำไมตอบไม่อ่ะ
Det är en år äldre.
ก็ไม่เป็นไร เพิ่นบอกว่าอันแข่งบอลมือนี้นะก็เป็นเป็นรุ่นพี่
Till fort än Alex mamma.
หนึ่งปี เดเป็นเป็นพี่หนึ่งปีจ้ะส่วนมากเขาสิแข่งกันแบบนี้จ้ะแข่ง แข่งรุ่นเดียวกัน แข่งแข่งอายุน้อยกว่าหนึ่งปี แล้วก็แข่งอายุหลายหนึ่งปีจังซี่นะจ๊ะมื้อนี้แข่งอายุหลายหนึ่งปี ก็เลยคิดว่า ไม่ชนะใช่ไหม
ไม่
โอ๊ยทำไมไม่ให้กำลังใจตัวเองเลยอ่ะ โอ้ย เนาะ
Oh, Achoo.
อืม อืม พูดนะ
สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้บักยองจะซักผ้าเพราะว่าผมอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่า แม่กับพ่อ พาน้องไปหมอแล้วก็แข่งบอล อือฮึผมอยู่บ้านเองจะซักผ้าโอเคทุกคน มีอันนี้ แล้วก็ใส่ ตรงนี้ ที่ไหนนะนี่ อย่างนี้ทุกคนดูสิ ทุกคนซักผ้า Put it, put the clothes in the washing machine. อย่างนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็เปิด อย่างนี้ อืม อย่างนี้ นี่ ล้างจานทุกคน เอาแก้วก่อน แล้วก็ต้องใช้นี้ อย่างนี้ ล้างดี ล้างจานเสร็จแล้ว ทำนี้ เสร็จแล้ว เอาออก แล้วก็จะซักโต๊ะ เติมนี้ออกก่อน
โอเคทุกคน เอาไปถิ่มแมทธิวไว้หม้องอันแข่งขันฟุตบอลละจ้ะตรงนี้เห็นบ่ เพราะว่า ออกจากหมอ ออกจากหมอเสร็จกะ มาถิ่มเพิ่นไว้ก่อนจั่งซี้นะจ๊ะเพราะว่ายังบ่มีแข่งขันเนาะจ้ะก็เลย เข้าไปบ้านก่อนนะจ๊ะเข้าบ้านก่อนแล้วก็กลับมาอีกจ้ะตอนนี้เขาเบิ่งได้แล้วเด้อจ้ะแต่ก็ยืนห่างๆนะทุกคน เขาเบิ่งการแข่งขันฟุตบอลได้แล้วแต่ว่าก็ต้องยืนห่างๆระวังตัวเองเนาะจ้ะทุกคนนั่นล่ะ พูนบ่เพิ่น <laughs> พี่น้องจ๋าอาจสิบ่เห็นชัดเนาะจ้ะเพราะว่า เอ่อมันเป็นสนามใหญ่เลยจ้ะสนามใหญ่เลยเนาะแล้วก็ เอ่อ อาจสิแบบ เห็นตัวน้อยๆจั่งซี้นะจ้ะ <laughs> หั้นล่ะแต่ว่าพู้นแมทธิวอยู่พู้น <laughs> หั้นล่ะ เพิ่นแข่งทีมเดียวกันนั่นแหละจ้ะแต่ว่าก็เป็นรุ่นพี่หนึ่งปีจ้ะ รุ่นพี่หนึ่งปี พู้นเพิ่น warm up กันนี่ warm up กันอยู่นี่ ได้เห็นส่ำนี้เด้อจ้ะทุกคน ใครที่จำแมทธิวได้เพิ่นก็ สิรู้ว่าอัน แมทธิวอยู่หม้องใดเนาะจ้ะ รถไฟ ลงสนามแล้วทุกคน นึกว่าแมทธิวบ่ลงนี่แมทธิวอยู่กองกลางพี่น้อง นี่นี่ ทิวอยู่กองกลาง ใครเห็นแมทธิวแน่จ้ะ <laughs> อืมแมทธิวได้ลูก อืมเพิ่นหันหลังอยู่นะจ๊ะ แมทธิว แมทธิว บ่ได้ทายจ้ะ อัน ทีมอายุสิบห้าปีเพิ่นได้หนึ่งประตู วังหนึ่งลืมถ่าย แมทธิว นี่ เพราะว่ามันเป็นรุ่นสิบสี่กับสิบห้าแมทธิวอยู่รุ่นสิบสี่แข่งกับรุ่นสิบห้าแต่ว่าสโมสรเดียวกันจ้ะ นี่แมทธิว นี่นี่เออเป็นยังไงเออเป็นไงล่ะ ลูกข่อย เร็วบ่ <laughs> อืมต้องเล่นมาทางผีเนี่ยจ้ะโกโกอยู่นี่ <laughs> นี่แมทธิว มามาแต่มาเล่นทางผีแน่อืมคนกำลังสิเตะนั่นอันรุ่นเดียวกันกับแมทธิวเด้จ้ะ นี่ เป็นหมู่กันฮะ เพิ่นโตใหญ่แฮงเพิ่นใหญ่เร็วแฮงพ่อแม่เพิ่นใหญ่นะ อันนี้คือเล่นเก้าสิบนาทีคือคนใหญ่เลยเด้อจ้ะ ก็พักเบรก สองรอบ รอบละสามสิบ เล่นรอบละสามสิบนาที พักเบรกสองรอบ อีกสองรอบ แมทธิวเล่นรอบแรกแล้วก็สิรอบสุดท้ายอันนี้คือ ตอนนี้พักอยู่เนาะจ้ะ อันนี้ก็คืออีกสามสิบนาทีหน้านี่ก็คือรอบสุดท้ายแล้วจ้ะจ้ะ หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นนี่ได้ ได้สองคะแนนละรุ่นสิบห้าปีโอ้ได้สองประตูแล้วจ้ะรุ่นสิบห้าปีเนาะ อันนี้ได้ศูนย์ประตูอยู่รุ่นสิบสี่ของแมทธิว นั่นล่ะทุกคน ถ้าเบิ่งว่ารอบนี้แมทธิวสิได้ลงบ่รอบสุดท้ายนี่ นั่นล่ะ รอบนี้ก็คือ รอบสุดท้าย จบการแข่งขันจ้ะทุกคน ศูนย์สามแพ้เนาะจ้ะแพ้ <laughs> แพ้เขาแพ้เขา จบการแข่งขันทุกคน แพ้ศูนย์สาม อืม อืม อ่ะเจ็บขาแล้ว แมทธิวเจ็บขาเลย
ไหน
มาสัตว์ได้ค่ะ
เจ็บมากเลย
เจ็บขา
มัน ที่นี่ที่นี่
โอ้ย เข่าถลอก เอาเดิน
มันสอดกันมา
เจ็บขาเลย
เจ็บมาก
อืม ไม่เป็นไร
แต่ว่า ถ้าแม่จุบจะดีแล้ว
<laughs> ถ้าแม่จุ๊บจะดีเลยเหรอ
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ เออเก่งแล้ว เก่งแล้วนะ เราต้องให้กำลังใจตัวเองครับ รู้ใช่ไหม อืม เอากุญแจที่อันนี้ให้แม่ นี่ ที่นี่กุญแจ นักกีฬาขาเจ็บ
อืม
<laughs> โดนเตะข้างหลังเลย <laughs> นะ ตั้งแต่โควิดสองปีแล้วไม่ได้ไปดูแมทธิวเนาะ สองปีเพราะว่าเขาไม่ให้ไปดูเนาะแต่วันนี้เขาเปิดให้ดูแล้วเนาะนิดหน่อย
Nästa, nästa uke man får se.
เหรอ
ไม่ไปถ่ายนะ
แม่ไปถ่ายได้ ถ้าแดดดีแม่ก็ไปถ้าฝนตกแบบนี้แม่ก็ไม่ไปเนี่ยฝนตกอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เชิญครับ ปิดประตูให้แม่ด้วย
ไม่ใช่ครับ
<laughs> มืดตึ๊ดตื้อ เล็ก เปิดไฟ <laughs> มืด เอาเปิดไฟ หยอง
Han vaskar sjön.
เออ ทุกคน ก็เป็น <laughs> คลิป คลิปไปถ่ายอันอันแมทธิวเตะฟุตบอลเนาะจ้ะกะ อาจสิบ่ได้ถ่ายหมดเนาะจ้ะทุกคนจ้ะบ่ได้โฟกัสหลายนะนะ หั่นล่ะ สนามก็ใหญ่นำ บาดเจ็บ <laughs> โอเคจ้ะฝากคลิปไว้แค่นี้เบิ่งบักหยองอยู่บ้านผู้เดียว เออ ทำคลิปให้แม่หรือเปล่า ทำคลิปซักผ้าอะไรให้แม่หรือเปล่าทำเหรอ โอเคเดี๋ยวไปดูคลิป โอเคจ้ะทุกผู้ทุกคน ฝากคลิปไว้แค่นี้จ้า แล้วก็ เดี๋ยวมีต่อคลิปอาหารเย็นนะจ้าทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย